จับได้ไหม
หญิง
ตัวละงู
หญิงเจอบ้างไหมผู้พิเศษเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เอาเรื่องนี้แล้วกันเนาะ
นี่แหละ
แล้วก็เรื่องธุรกิจด้วยนิดนึงช่วงนี้กระแสแรง
ไปย่าง
เรื่องอ๋อ
ครับอ่ะพี่อ๋อ
โอเค
ไปแม่
เสร็จ
อ่ะค่ะพี่หญิงค่ะ
ตอน คนวงการตอนนี้โดน
เอ๊ะแป๊บนึงนะคะ
อะไรอ่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่
มันเกิดอะไรขึ้น
มันยังไงนะ
เมื่อกี้มันแบบมันรำคาญเฉยๆตอนนั่งอยู่ข้างในก็เลยเออเอาขึ้น
มันหอม อ๋อ อ๋อเปิดไหล่หน่อย
เปิดไหล่หน่อย โอเคค่ะ
อ่ะมาต่อ
อ่ะพี่หญิงตอนนี้วงการ
ค่ะ
คนวงการโดนกระแสผู้พิเศษเยอะ
พิเศษเยอะมาก
เราไปยังไงบ้างคะ
เราโดนกับเขาด้วยไหมคะ
ก็มีเนี่ยค่ะคุณเกตการก้าวเลยค่ะผายมือพาไปรู้จักค่ะใช่แต่ว่าส่วนตัวหญิงเองก็เจอ เจออาจารย์ก็ประมาณปีละ2-3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้เพราะบ้านไกลอาจารย์บ้านไกลแต่ว่าเวลามีพิธีแบบวันคเนศหรือวันอะไรใหญ่ๆเรารู้สึกว่าไปที่บ้านอาจารย์ก็คืออาจารย์ก็จะเตรียมแบบของไหว้อะไรแบบอลังการอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบขอไปไหว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ลักษณะเราเข้าไปประมาณไหนครับพี่เราไปแบบว่าศรัทธาบูชาหรือว่าไปอะไรอย่างงี้ไหม
ส่วนตัวเรา ดูดวงอย่างเดียว
ก็ส่วนใหญ่เป็นแบบสมมุติถ้ามีงานอะไรเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะ มันควรรับไหมความเป็นไปได้มีเปอร์เซ็นต์จะได้เล่นอะไรยังไงซีรีส์เรื่องนี้หนังเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบไปเปิดไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ถ้าไปอาจารย์ก็จะแบบให้องค์มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วแต่เราจะทำบุญหรือบางทีก็แบบ องค์2-3องค์2องค์แรกเราก็ทำบุญไปแต่ว่าประมาณองค์2องค์หลังอะไรเงี้ยท่านก็แบบเออไม่ต้องแล้วนะอะไรเงี้ยเออแบบท่านคงอยากไปอยู่ด้วยให้ท่านไปอยู่ด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ แต่ปีหนึ่งก็เหมือนเกรซอะเจอไม่ได้บ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ
มันเกิดความไม่สบายใจอะไรไหมพอ
พอมันมีข่าวออก
ข่าวมันออกมา
พอ
มา
พอมีข่าวออกมา
ทางเจอมา
อืหญิงก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะแบบหญิงไม่ได้รู้รายละเอียดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบหญิงคิดว่าทุกคนก็มีเหตุและผลของทุกคนแหละอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอให้อาจารย์ออกมาพูดเองหรืออะไรดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้รู้ detail อะไรเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะพูดไปเดี๋ยวกลัวเสียรูปเขาเรียกว่าอะไรรูปความรูปคดีอะไรเงี้ยอืม
โลกคดีแล้ว
แต่ส่วนตัวไม่เคยต้องแบบว่า เรียกร้องเพื่อให้จ่ายเงินบูชาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะของอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะแบบเออหญิงแบบ ครั้งแรกอะหญิงถามว่าเออแบบปกติองค์เท่าไรที่ต้องเช่าคือเราก็รู้ว่า เช่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหญิงไหว้พระพิฆเนศเพราะหญิงเป็นสายแบบร้องเล่นเต้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เป็นสายที่คุณแม่ก็ปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กเรื่องฝั่งแม่ชอบอินเดียมากเราก็นับถือสายฮินดูมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเห็นเราอะส่วนตัวเราชอบองค์แล้วก็ท่านบอกว่ามาจากอินเดียอะไรเงี้ยเราก็อ้าวอินเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แต่ละองค์เราก็เลือกเองนะคะหมายถึงว่าเราก็จะเดินไปดูแล้วก็เลือกว่าเฮ้ยองค์นี้ ดวงนี้ถูกชะตานะอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเองหมดเลยค่ะแล้วก็
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนโชคร้าย เพราะคุณไม่เคยได้ แล้วหมอให้เราไป
สุดท้ายก็จะแบบอาจารย์ยังไงดีอาจารย์ก็บอกทำบุญแล้วแต่ทำบุญเลยก็แล้วแต่เรา
ดังนั้นคุณก็อยู่แบบ suboptimal suboptimal คือ
ก็คือพี่หญิงเข้าไปหาอาจารย์ด้วยความแบบ
ไม่ตกแต่ไม่พอใช้
ต้องการความสบายใจของเราเท่านั้นใช่ไหม
นะครับไม่
ก็หลักๆปีนั้นน่ะเป็นปีที่หญิงอะชงปีแบบสัก 3-4ปีที่แล้วค่ะแล้วก็
ได้จนแต่ไม่พอใช้ อะไรที่คือการดูแล ให้ 20,000 เนี่ยได้จากแม่ โดยการรักษาภายนอก
เริ่มทำงานกับเกรซเนี่ยแหละแล้วก็
นั่นก็คือเป็นการตั้งนะครับ
เคยเห็นเกรซไป
แล้วก็พลิกแผนตั้งนั้นให้ดีเราพบว่าเมื่อเราพลิกปุ๊บเซลล์ของเราไม่ได้รับ 200,000
แล้วหญิงก็เลยแบบว่าเออทำไมเขามีองค์สวยจังหลักๆก็คืออยากไปได้องค์พระแม่ลักษมีตอนนั้นเลยนะคะเพราะว่า
เซลล์ของเราคือหมอที่ดีที่สุด
อยากได้องค์พระแม่ลักษมีเพราะเห็นว่าองค์ของแม่มาจากอินเดียแล้วสายของแม่คือแบบ
ที่จะป้องกันเอง จากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจากมลพิษมลภาวะจากความเจริญของมนุษย์ที่ถาโถมเข้ามาแล้วเราก็เสพสุขมัน
เหมือนสวยดีอะไรอย่างเงี้ยแบบองค์สวยคือหญิงเป็นคน ชอบองค์ที่สวยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวันนั้นเกรซก็เลยบอกว่าเอ้ยมีคิวนะไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ยก็เลยได้เข้าไปค่ะก็เนี่ยค่ะ
นะครับ เราจึงอยู่ท่ามกลางความเจริญอย่างนี้ยังไงความเจริญที่เกิดขึ้นในปี 2020 ทำให้มนุษย์ป่วยและเป็นโรคมากยิ่งขึ้นอย่างที่อาจารย์วีระพงศ์
ก็ไปกับเกรซเนี่ยแหละแล้วก็ มีเปิดไพ่ดูดวงนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่หญิงจะไม่ได้ถามแบบ
แต่เราต้องอยู่ธรรมชาติ อยู่
หญิงจะมี direction เลยสมมติหญิงจะทำ
อยู่สว่างนะครับเราต้องรอดนะครับเราก็เสพความสุขเหล่านั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์ของแผนนี่คือศาสตร์ที่ดูแลทุกสิ่งอย่างครับ
ธุรกิจอันนี้หญิงทำกับคนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบ ถามไว้เป็น guideline แหละอะไรเงี้ยแต่หญิงก็แบบ ก็จะมีในใจของตัวเองด้วยคือก็จะไม่ได้แบบว่าคือการดูดวงอะค่ะสำหรับหญิงอะมันดูแค่เป็น guideline แหละว่าแบบ
นะฮะเราสามารถเลือก ที่ถูกกับช้อยไม่ต้องเอาให้หมดนะครับเอาหัวใจนะครับ accessory จะมีหรือไม่มีแล้วแต่เราแต่หัวใจต้องได้
อ่ะปีนี้มัน เศรษฐกิจเป็นยังไงนะเราควร จะทำอะไรหรือเราควรจะนิ่งหรือเราควรจะไปต่อหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือการตัดสินใจของเรา
แล้วเราเอาที่เหลือ 200,000 ให้ได้ เมื่อที่ถือ 200,000 แล้วเป็นยังไง เราจะมีอิสรภาพเหมือนคนที่เสียค่ารักษา
เราก็ต้องเอาการตัดสินใจของเราเป็นหลักเนาะแล้วก็เรื่องของดวงหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเอามา
นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับดังนั้นจำแล้วเราอดทนมี3 ประการนึกภาพไหมฮะ
คิดเสริมแหละแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจเองอยู่ดีค่ะ
เราทำงานได้
ไม่มีแบบว่าฝาก
เป็นแบบว่า
ดวงอะไรแบบเหมือน
ไม่ป่วย
ไม่ค่ะ
ไปข่าวไม่มีนะคะ
ก็ต้องใช้เงิน
แม่นี่คือแบบว่าห่วงมากเรื่องนี้อะไรเงี้ยแม่จะบอกว่าเวลาดูดวงก็ไม่ต้องไปบอกวันเดือนปีเกิดเป๊ะนะคือวันเดือนปีเกิดมันบอกอยู่แล้วแต่เวลาตกฟากอะหญิงแทบจะไม่บอกใคร
ก็ต้องไปตามหมอ นะครับบางครั้ง เราอาจจะรู้สึกว่ามันแพง ถ้าหากว่าเรียน ใช้ ดูแลเองทานอาหารเสริม 10 ในตอนเช้า 20ในตอนคืน 200
ใช่ก็เลยปลอดภัยหรือบางทีถ้าบอกก็จะไม่บอกเป๊ะค่ะ <chuckles>
ซ้ายคือมือ ต้องคือ งานของเราแต่ต้อง 20,000
ใช่เพราะว่าวันเดือนสมมุติว่ามันมีแบบเลขสี่ตัวสมมติเกิดแบบ
เงิน 20,000 ปีหนึ่ง
หนึ่งเที่ยง3 นาทีมันก็ต้องเป็น 1203อะไรเงี้ยถูกป่ะแต่หญิงจะไม่บอกเป๊ะหญิงก็จะบอกว่าประมาณช่วงนี้
12 เดือน 240,000 280,000 500,000 แล้วนะครับ เราไปป่วยทีหนึ่งเนี่ยต้อง ICU คืนละ 3,500 ถึง ICU คืนละ
อะไรแบบเนี้ยใช่ ดังนั้นหญิงก็จะรู้เขาจะไม่มีใคร
2,500นะครับมีคนไข้เข้า ICU 3-4 คืน
ได้วันเขาเรียกว่าอะไรเลขตกฟากของหญิงใช่
และป่วยและไม่เป็นอะไรเลย
อืม
พอทีนี้เข้าปีชงเป็ดเมื่อกี้เห็นบอกว่า
นะครับแล้วเข้า 2 รอบ จนกระทั่งไปโรง
ปีชง
ใช่ปีชงของปีแต่ว่าเท่าที่เช็คมานี
พยาบาลโรงพยาบาลโรคจิต ก็เกิดว่าซอมบี้ในปัสสาวะ
เออ
่
นะครับ
หมอไหนคะ
ชงดีหรือชงไม่ดีคะ
เขาบอกว่าชงดีคือหญิงเป็นปีหมูทองเป็น 2526
3 เดือน 2 เดือนไป 3-4 เดือนคืนเป็นปกตินะครับอากาศไปอีกทีแล้วกัน 20,000 นาที200,000 นะครับ
ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าชงดีก็ดีนะหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าคือปีนี้มันหนักในหลายๆด้านในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่า
สิ่งหนึ่งคือเขาได้เงินกว่าเดิม เขามีความสามารถในการหาเงินได้มากกว่าเดิม
สถานการณ์บ้านเมืองประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ย
นะครับ เขาชะลอความเสื่อมของการได้ ในขณะที่
แต่ว่าเราก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้มีงานยังมีแบบซีรีส์ถ่ายยังมีแบบธุรกิจเราก็ยังดำเนินไปได้ถึงแม้ว่ายอดมันจะ
เราจะต้องเสียเงินเหมือนกันในการรักษา เราไม่ใช่คนเดิมอีกครั้ง เราไม่มีสมรรถภาพในการไปหาเงินได้มากกว่าเดิม
<sighs> ฮวบฮา
ท้อเนาะ
และในความจริงแล้วก็คือครับว่า
บหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พยายามที่จะคือ
10คูณ 10 คูณ
ตลาด marketing ออนไลน์สมัยเนี้ยค่ะมันยากมากจริงๆคือมัน
10 คือ 1 ครับ 10แรกคือความขยัน 10ที่ 2คือความฉลาดนะครับ 10ที่ 3คือสุขภาพครับ
marketing มันต้องหนักมากจริงๆอ่ะ แบบ เราต้องสู้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของ
ถ้าทุกอย่างคูณ 5คูณ 5 คูณ5คุณจะมีมูลค่าน้อยลงไปคูณ10 ก็จริง
งบประมาณทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีแต่ก็ดีใจที่ยังมีลูกค้า
แต่ถ้า 10 คูณ10แล้วคูณ
เขาเรียกว่าเอ็นดูสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอาจจะแบบก็เข้าใจนะ
4มันมีมูลค่าที่สูง เพราะฉะนั้น Luxury
ในปีนี้มันอาจจะหนักสำหรับทุกคนจริงๆหญิงก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกได้อะไรเงี้ยค่ะ
Wellness is the luxury brand soul ในการที่จะ
พอ
แต่ว่าก็
ครับ
พอชงเราต้องไปแก้หรือว่าไปเสริมไปอะไรไหมฮะ
เรายอมซื้อกระเป๋าวันหนึ่ง 3-4 แสนยอมซื้อเสื้อผ้าราคา
ปีชงเราก็แก้ทุกทางค่ะ
แก้ทุก
อย่างเช่น
ไม่ค่อยเชื่อแต่
<laughs> โหปัดอย่างนี้ปัดไปแบบ
ตัด
ปัดไปสองรอบละ
เออ
<laughs> เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันควรจะปัดแค่ครึ่งหรือมันควรจะปัด
ปัดหมดเลย
หมดอะไรเงี้ยเพราะรอบแรกหญิงไปที่ วัดตรงข้ามดิโอลด์สยามอ่ะแล้วหญิงก็เห็นเขา
มังกรเขียว
แล้วเขาก็ใช่มังกรเขียวรู้
ไป
ที่นั่นปังนะ
ใช่
แล้วหญิงก็ปัดแบบเหมือนเห็นคนข้างหน้าเขาปัดแค่นี้ไงแล้วก็ปัดแค่นี้เสร็จไปเจอเพื่อนเพื่อนสาวชาวจีนของเรานางก็บอกไม่ได้แกต้องปัดลง อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปใหม่
ให้มันไปให้หมดเงี้ยเหรอคะ
ก็ลองแบบ ต้องลงอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลักๆก็ ทำบุญนะคะทำบุญเสริมดวงอะไรเงี้ยเสริมแบบว่าทำปล่อยชีวิตเอาก็ไปแบบไปซื้อชีวิตปลาหน้าเขียงอะไรเงี้ยคือเราก็ทำในจุดที่เราสบายใจอะไรเงี้ย ก็ถือว่าแบบอาจจะเป็นปีที่ได้ทำบุญเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เชื่อว่าการทำบุญมันก็อาจจะช่วยลดเคราะห์หรืออะไรไปได้นะคะ
จะสิ้นปีแล้วก็ยังไม่เจออะไรนะหญิงนะ
อย่าพูดไป อย่าพูดไปห่วงแค่เรื่องสุขภาพแหละ
เอามาชงดีพี่
ก็เห็นเรา
หญิงว่าสุขภาพใช่
เห็นเราระวังนู่นนี่นั่นกลัวหกล้มกลัว
ใช่กลัวไปหมดน่ะเป็นคนที่กลายเป็นคือก่อนหน้านี้สัก2-3 ปีที่แล้วหญิงวิ่งแล้วเป็นช่วงนั้นบ้าวิ่งอะค่ะแล้วก็แบบว่าอัดแบบอัดเพจ5:30อะไรเงี้ย เพราะว่าอยากได้ซับหนึ่งไงอยากวิ่งแบบ60 นาทีแต่ว่าแบบน้อยกว่า60 นาทีอะไรเงี้ยวิ่ง10 โลอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจะวูบหน้าเส้นแล้วก็เลยแบบกลายเป็นนอยก็เลยต้องมาหาคุณหมอค่ะเพราะว่ามีภาวะ anxiety มีภาวะความกลัว motion ในการแบบในการวิ่งหรือการแบบเต้นอะไรเงี้ยแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเต้นเบาอะไรเงี้ยแบบรู้สึกกลัวจะล้มกลัวจะอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาคุณหมอก็แบบ ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเจอนะคือความกังวลใจหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเราเก็บไว้หรือว่าไม่ได้เจอบุคลากรที่สามารถช่วยได้ release ได้จริงๆอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นแผลเป็น trauma ค่ะที่มันเอาออกไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าไม่ว่าจะแบบการดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันเราอาจจะไปเจอโดยเฉพาะยุคนี้บางทีอ่านคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นดาราหรอกแค่แบบว่าคนทั่วไปอ่านหรือว่าเจอข่าวอะไรที่มันกระทบกระเทือนความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยขนาดเมื่อวานหญิงนั่งดูTikTok มั้งหญิงเห็นแบบแม่คนจีนป่ะที่กางร่มแล้วลูกแบบวิ่งตามอะไรเงี้ยหญิงเห็นแล้ว
เขาไม่เห็นใช่ไหม
เขาเหมือนไม่รู้ไม่เห็นหรือไม่สนแต่ลูกลิงวิ่งตามร้องตะโกนตามแบบแค่นี้มันก็กระทบกระเทือนใจหญิงแล้วว่าคือเรารู้สึกว่าบางทีการเสพสื่อแบบอะไรแบบเนี้ยมากๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีผลนะอะไรเงี้ยอย่านึกว่าแบบเราไถไปแล้วเราแบบ รู้สึกกับมันเราก็ลืมนะบางทีมันไม่ลืมอะไรเงี้ยก็อยากให้ดูแลสุขภาพณวันเนี้ยดูแลสุขภาพใจน่าจะเป็นหลักๆเลยค่ะเพราะว่าใจมันแข็งถ้าใจแข็งแรงอะสุขภาพร่างกายเราก็แข็งแรงไปด้วยอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ขอปิดท้ายนิดนึงกระแสการทำธุรกิจของดาราตอนนี้ค่ะเออเราแบบว่าเป็นนักธุรกิจเราแบบระวังเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนหุ้น
<chuckles> นี่ไง <chuckles> หญิง
หุ้น
ส่วน
ส่วน
คือเอาจริงๆนะคะในการทำงานในฐานะของการทำธุรกิจใน part ต่างๆของหญิงอะผิดพลาดหญิงก็เคยแต่ว่าหมายถึงว่าครั้งก่อนๆหลายๆปีสัก15ปีที่แล้วอะไรเงี้ยการจบลงในการทำธุรกิจด้วยกันมันคือการต้องคุยกันนั่นแหละมันไม่มีใคร happy หรอกค่ะถ้าสมมติวันนึงถ้ามันเดินทางมาถึงจุดที่ต้องหยุดอะมันไม่มีใคร happy หรอกเพียงแต่ว่าก็ต้องหันหน้าคุยกันนั่นแหละใน part ที่ตัวเองพอใจแต่ว่าถ้าในปัจจุบันเนี้ยคือพอเราเคยมีแผลมาแล้วอะเราก็เลยมีความระวังตัวอะไรเงี้ยหญิงก็จะค่อนข้างระวังตัวมากขึ้นนะคะในการทำธุรกิจกับใครอะไรเงี้ย ก็หญิงว่าทุกคนแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งมาทุกอย่างเนาะเราเป็นนักแสดงมาวันหนึ่งมีโอกาสได้ทำธุรกิจมันก็คงมีเรื่องที่มันต้องผิดพลาดหรืออาจจะยังไม่ได้เจอคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคลิกกันจริงๆก็ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะหญิงว่าทุกปัญหาทุกเหตุการณ์มันจะสอนให้เราเติบโตขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้น
มีเคสคล้ายๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต เคยไหม
<laughs>
เคยไหม
อืไม่รุนแรงขนาดนี้แต่ว่าก็มีเรื่องของแบบว่าความไม่แบบ ความไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแบบเอกสารหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนั้นเราไม่โทษทั้งเราคือเรียกว่าอะไรดีเราก็ไม่โทษฝั่งใครฝั่งหนึ่งเราก็โทษตัวเราด้วยที่เราอาจจะไม่ละเอียดเองด้วยเราอาจจะปล่อยผ่านในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราละเอียดตั้งแต่วันแรกถ้าเราเคี่ยวตั้งแต่วันแรก เขาก็คงรู้ว่าเราเขาก็คงต้องมีความระมัดระวังกับเราหรือว่าเราก็คงทำให้มันไม่ได้ง่ายในการที่เขาจะแบบ ทำร้ายเราหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า anyway เรารู้สึกว่าเออก็ ผ่านมาได้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ณวันเนี้ย ถ้าถามในมุมหญิงนะ จากเหตุการณ์ที่เราเห็นเนาะ ซึ่งกับน้องเราก็เคยทำงานด้วยนะคะ ก็อยากให้มองว่าทุกคนมี value คือในปัจจุบันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเราเป็นดาราก็จริงนะคะแต่ว่าในฐานะที่เราทำงาน Marketing PR โปรโมทสินค้าเราจะคนจะเห็นแล้วว่าซื้อเพราะหญิงเลยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมว่าหลังจากคำว่าซื้อเพราะหญิงเนี่ยมันมีการกดซื้อมันมีคนเก็บ ขนสต็อกออกมาวางมันมีคนแพ็คของมันมีคนคุยกับลูกค้ามันมีคนดูสต็อกหลังบ้านมันมีคนส่งคือทุกคนทำงานก็อยากให้แบบแบ่งใจให้กันดีๆแล้วก็ อยากให้เข้าใจในหน้าที่ทุกคนมี value ของทุกคนหมดมี know how ของทุกคนนะคะก็อยากให้แบบสุดท้ายแล้วก็คุยกันดีๆแล้วก็จะจบลงกันยังไงก็อยากให้ทุกฝ่ายสบายใจแหละอย่างว่าการทำธุรกิจถ้ามันมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันคงพูดได้ว่าจบกันแบบยิ้มแย้มมันคงยากอะแต่ว่าเอาเท่าที่เราทั้งสองฝ่ายไม่บาดเจ็บทั้ง ทางใจแล้วก็ทาง ธุรกิจดีที่สุดแล้วก็ หญิงว่าสิ่งหนึ่งเลยนะคะ คือแบรนด์มันสร้างมาแล้ว แล้วมันมีลูกค้าแล้ว มันมีคนรักในแบรนด์แล้วอะไรเงี้ยอาจจะต้องหันไปมองตรงนั้นด้วยค่ะว่าคนที่เขา believe และเชื่อในแบรนด์เรา มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
โอเคขอบคุณพี่หญิงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดนแน่โดนแน่พูด
พี่หญิงฟัง
กลัว
แล้วหนูพี่หนึ่งฟังหนูก่อนนะ
ไม่ยิงเข้ามา
โดนอะไรอะ
โดนแน่
ฉันก็พูดดีอยู่นะ
อ๋อพูดโอ้ดีโอ้ดีเราเล่นเราเล่น
พูดดีมากครับ
อ่ะหนึ่งสองพี่หญิงหนึ่งสอง
แต่ไม่เคยทำแรงกับเขาใช่ไหม
ไม่ทำไมเข้าเงินนะ
ไม่เคย
ทำไมอ่ะ
เขากำหัวไง
สัดส่วนมันนี้
พี่หญิงสายตานะหนึ่งสองสาม